ความบังเอิญ บังเกิดเป็นพลัง งงเลยครับ ดู ยาริส 1.5 รถผมเองฮะอีกคันหนึ่งรถขนของ วิ่งแสนกว่าโล เจอสูตรใหม่ครับทุกคนชม เจอสูตรใหม่โดยบังเอิญครับ เงียบกริบด้วย ดูฮะเงียบกริบด้วย รถที่วิ่งเงียบกริบเลย ดูความเร็ว ยาริส 1.5 เดิมๆหม้อพักปลายเดิม เจอสูตรใหม่ฮะ ให้ชม คุณพ่อคุณแม่หมก ดูต่อดูต่อเมื่อกี้มือไปโดน เย็ดแค่ เย็ดแค่ ยังไงนะ ยังไงอะ ไม่มีกล่อง เดิมสนิทวิ่งแสนฝ่า งงดิ เย็ดแค่ เมื่อกี้ขับงงเลยรถตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ยงงเลย แล้วเงียบกิ๊บ อ้าว อ้าว งงเลย เอ๊ะแม่ รถผมเองครับรถขนท่อ เดี๋ยวลองให้ดูใหม่เดี๋ยวลองให้ดูเลยโล่งๆ อ่ะดิกดนิดเดียวแม่งมาแล้ว109แล้ว โอ้ถึงแล้วดิถึงบ้านแล้วดิ เชี่ยงงอ่ะ สูตรใหม่โดยบังเอิญกำเนิดจากกองขยะครับ กำเนิดจากกองขยะด้วย เดี๋ยวใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูรถเดี๋ยวผมให้ดูรถ เดี๋ยวจะหาว่าผมแม่งซุ่ม นี่ เดี๋ยวผมจอดให้ดูเลยเดี๋ยวผมจอดให้ดูเลย เดี๋ยวคนไม่เชื่ออ่ะ อ่ะ นี่ หม้อพักเดิม จะบ้าเหรอเดิมๆกล่องไม่ตัดไอ้บ้า ยาริสตัวนี้ไม่มีกล่องตัดโตต้าไม่เคยกล่องตัด นี่ชม เดิมๆฮะ เงียบกริบด้วยแต่จะมีเสียงแบบแปลกๆนิดนึง เฮ้ยงงเลยกู งงเลย เมื่อกี้ขับเล่นๆเว้ย แล้วแม่งแบบอยู่ๆอ่ะ ขับออกไปรถแม่งติดเท้ามากรถแม่งแวดมาก ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ไอ้เหี้ย200แล้วอัตราเร่งแม่งฟืดมากเลยคืออย่างนี้ครับคันนี้มันมีจุดกำเนิดอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่าถึงความบังเอิญก่อนคือจริงๆรถคันนี้ วิ่งอยู่มา190กว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่า header AZC ท่อนกลาง AZC แล้วก็ หม้อพักปลาย AZC นะครับ มันก็วิ่งแหละแต่ทีนี้เนี่ย ไอคนใช้เขาบอกว่าอยากได้เงียบๆมันหนวกหู นึกออกไหมพอรถมันเดินท่อทั้งเส้นนะมันหนวกหู ไอ้เหี้ยทำไงดีวะ ด้วยความโมโหเว้ย ก็เลยไปหยิบหม้อพัก เดิมๆอ่ะหม้อพักหลังเดิมๆเลยนะที่เคยมีอยู่แบบสภาพสวยๆเอามาใส่เว้ย นึกออกป่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิคันนี้มันท่อนกลางอะไรวะท่อนกลางอะไรไม่รู้จำไม่ได้เสียงดังอ่ะ แต่เฮด AZC แล้วก็หม้อพัก AZC อยู่ นะครับ เราก็เลยไปหยิบหม้อพักปลายเดิมมาใส่ เสร็จปุ๊บ มันก็ยังไม่เงียบเว้ย อยากให้มันแรงเหมือนเดิมด้วยก็เลยเก็บ header ไว้เอาหม้อพักปลายเดิมมาใส่ไอ้จุดสำคัญมันอยู่ตรงหม้อพักกลางเว้ย เราก็ไปคุยหลังอู่ ไปหาพวก หม้อพักนอกอะ หม้อพักสมัยก่อนที่ผมแบบเล่นรถแล้วเป็นหม้อพัก เจแปนไม่รู้รถเหี้ยอะไรก็เจออยู่ลูกนึง เหลือๆอยู่เขี่ยๆมาเอามาใส่ แล้วก็มาเชื่อมใส่กับหม้อพักเดิมใช่ไหม เอาแคทออก2ลูก ใช่ไหมเอาแคทออกเอาหม้อพักกลางเดิมออก แล้วก็เอาไอ้หม้อ ที่กูไปคุยเอาส้นตีนเขี่ยมาใส่คู่กับ header AZC เจ็ดแม่แรง แรงเลย แล้วคือแรงอ่ะไอ้แรงเนี่ยมันวิ่งดีอ่ะโอเคแต่ชอบตรงที่มันเงียบกิ๊บเนี่ย แต่ถ้าเร่งมันถึงจะมีเสียงเพราะว่ามันมี header เราเว้ยมันมี header ผมอยู่ ไง แต่ขับนี่แม่งเงียบเงียบมากติดเครื่องเงียบกิ๊บ ไม่แป๊ดไม่แว้นไม่เวอร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ผมจะเอาไอ้หม้อพักที่ผมไปคุยมาเนี่ยไปผ่า แล้วดูข้างในกัน ถ้าก๊อปปี้ได้ เดี๋ยวจะก๊อปปี้มาให้พวกเราใส่กัน ถ้าไม่ได้ทำเป็นเลสนะทำเป็นเหล็กนะผมว่าลูกแม่ง1,000 2,000จริงๆหม้อพักแม่งหน้าตาโง่ๆมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ให้ดูใหม่ ผมจำไม่ได้แล้วมันมาจากรถอะไร หม้อพัก พักกลางขยะ บวก header AZC หม้อพักปลายเดิม200อัตราเร่งแวดแวด เดี๋ยวพรุ่งนี้กูผ่า เหี้ย งงอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิด ท่อผมเนี่ยนะในหลายๆรุ่นหลายๆใบเนี่ยผมยอมรับตามความเป็นจริงเลยนะว่าสมัยก่อนตอนที่ผมทำท่อใหม่ๆเนี่ย ผมก็เอาท่อนอกนี่แหละมาก๊อป มันเป็นหลักการง่ายๆครับ เราพูดแบบไม่อายปากเลย จริงๆนะครับ สมัยที่ผมเมื่อสักประมาณ7 ปีที่แล้วที่ผมทำท่อเนี่ยก็คือผมก็เอาท่อนอกเนี่ยเราเล่นรถเราก็เอาท่อนอกที่เรามีนี่แหละ ยี่ห้อไหนเขาว่าดีเราก็เอามา ผ่าก๊อปปี้แม่งเลยสมัยก่อนร้านท่อเขาก็ทำกันแบบนี้นั่นแหละ ทีนี้หลังจากที่เราผ่ากันเยอะๆเข้ามีโรงงานผลิตของหม้อพักไทยเองบ้างเราก็เอาหม้อพักที่มีนี่แหละมาจับใส่รถแล้วก็ test ว่า อันไหนไส้ไหนแม่งเจ๋งสุดเราก็ทำออกมาขายเว้ย หลักการแม่งง่ายๆวันนี้เราได้เจอท่อพักกลางสูตรใหม่ หม้อพักกลางสูตรขยะ สำหรับพี่น้องที่ใช้ ยาริส 1.5 แล้วก็มันก็จะเหลือเผื่อแผ่ไปถึง Vios ด้วยเว้ยเพราะแม่งสูตรเดียวกัน เพราะนั้นหม้อพักสูตรนี้เดี๋ยวผมผ่าแล้วนะถ้าแม่งใช้ได้นะมึงเอ้ย ยาริส 1.5 Vios เก่า Vios ใหม่ที่ไม่ใช่ CVT นะ มึงได้ใช้ของดีราคาถูกกันอีกแล้วครับท่าน สุดอะ อัตราลงอัตราเร่งแม่งได้อะ เนี่ยแม่งโคตรติดเท้าอะจริง แล้วเสียงแม่งเงียบเลยดูดิ แล้วรถผมวิ่งแสนกว่าโลนะ เอ๊ะ แม่งติดตีนมากอะ เอ๊ะได้กล่องดีสักใบอะ ที่สำคัญคือแม่งเงียบไง สำคัญตรงที่มันหม้อพักปลายเดิมอ่ะ คือแม่งหลอกแดกอ่ะท่อสูตรหลอกแดกอ่ะแล้วไม่ต้องไปผ่าหม้อพักปลายด้วย ไม่ต้องไปผ่าตรงผ่าไส้แม่งเสียเลย จริง คือคุยได้เลยอ่ะกูหม้อพักเดิม Header AZC เนี่ยดูดิเงียบกิ๊บเปิดกระจกให้ฟังไหมเฮีย แม่งเงียบจริงอ่ะ ฮะ เดิมๆเลยอ่ะไม่มีกงไม่มีกล่องเลยดูดิดูแม่งขึ้นดิ อีโคตรติดตีนอ่ะ แม่ง งงเลยกู เดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้ผมผ่าถ้าแม่งก๊อปได้เดี๋ยวกูก๊อป เจอกัน header แจ่มเองกับหม้อพักกลางสูตรขยะ เดี๋ยวผมทำเป็นหม้อเหล็กไม่ต้องเลทแล้วแม่งขายถูกๆเลย จริงตัดต่อใส่ชั่วโมงเดียวเสร็จอะไรแบบเนี้ย ยาริส วีออส เจอกัน แค่นี้นะ สวัสดี เฮียแม่งฮาว่ะ